ศาลเพื่อหาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
เจ้าค่ะ
แม่นมกลัวข้าจะไปด้วย ไป
เข้าไปได้ อย่านานล่ะ
โอ้โห นายหญิงน้อยมาแล้ว เฮ้ยที่นี่มันรกจริงๆข้าจะไม่เชิญนั่งนะ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ข้ามาเพื่อถามท่าน ว่าใครสั่งให้ท่าน วางยาเซินปอนาน
นายหญิงน้อย ท่านอย่าเสียเวลาเลยข้าจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> ท่านหมอเจียน ท่านไม่มีปัญหากับปอนาน ข้าเชื่อว่าท่านไม่ทำอย่างนั้นต้องมีใครสั่งท่านถูกต้องไหม
<laughs> ใครบอกไม่มีเรื่องขัดแย้งข้าจะบอกให้ เรื่องวางยานั้นนะข้าทำคนเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ไม่มีผู้อยู่เบื้องหลัง
ท่าน จะบอกตอนนี้หรือว่าอยากโดนลงโทษหนักล่ะใครทำให้ท่านทำแบบนี้ จะบอกหรือไม่
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ท่านดูสิเนี่ย
จะทำอะไรปล่อยเขานะปล่อย
หมอเจียน ฟังข้านะข้าจะไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งข้าจะทำให้ท่านพูดความจริงทุกอย่างออกมา
เอาเราละไปได้แล้ว เร็วเข้าไปเดี๋ยวนี้
เป็นไปได้ไง
นายหญิง ถ้านายหญิงไม่ช่วยออกมา ข้าคงแก้ปัญหาไม่ได้
นี่คือตั๋วเงินพันตำลึงจงออกจากเมืองหลวงทันทีไปให้ไกลที่สุด
เสี่ยวเอ้อข้าต้องการเนื้อวัวและเหล้าหนึ่งไหเร็วเข้า
ขอรับ
หมอเจียน ท่านมีเวลาไม่มากทำไมยังจะดื่มเหล้า ถ้ามีใครพบท่านเข้าท่านจะหนีไม่รอดนะ
<laughs> ข้ามีท่านหนุนหลังข้า ถึงแม้จะถูกจับได้อีกครั้งข้ายังคงสามารถเดินออกจากที่นั่นได้ง่ายได้ถูกไหม
หมายความว่ายังไง
นายหญิง ข้าได้ตกหลุมพรางของท่านแล้ว เกรงว่าจะเป็นหมอต่อไป คงเป็นไปไม่ได้แล้ว หนึ่งพันตำลึง จะอยู่ได้นานแค่ไหน ข้าจะทำอะไร ในอนาคตเล่า
คิดว่าเงินไม่พอเหรอ ก็ได้ บอกมาต้องการเท่าไหร่
หมื่นตำลึง แล้วเราก็จะหมดหนี้กัน
หมื่นตำลึง หมอเจียนท่านโลภมากเกินไป
ข้าโลภเหรอ เฮ้อ ข้าโลภงั้นเลย นายหญิง ท่านกำลังจ่ายเงินสำหรับความปลอดภัยของท่านเอง นี่ราคาถูกมากแล้ว พรุ่งนี้เวลานี้ข้าจะรอท่านมาที่นี่ ถ้าท่านไม่มาแล้วก็ข้าจะไปหานายท่านเซินด้วยตัวข้าเอง ลาก่อน นี่เจ้ากำลังจะทำอะไร
ข้าจะส่งเจ้าไปตามทาง
เฮ้ยไป อ๋อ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 
หยุดนะ หมอเจียน บอกข้าสิใครเป็นคนฆ่าท่าน
เซิน เซิน
หมอเจียน หมอเจียน ใครคือคนชุดดำกันนะ ก่อนที่หมอเจียนจะตาย เขาพยายามจะพูดอะไร เซิน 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 อืม ไม่ใช่ เซิน เซิน ตระกูลเซิน เป็นไปได้ไหมว่าตระกูลเซินอยากฆ่าปอหนาน แต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอก เห็นได้ชัดว่าปอหนานเป็นคนโง่ๆที่ไม่รู้อะไร คนนั้นจะได้อะไรถ้าปอหนานถูกฆ่า เดี๋ยวก่อน เซินปอฉี เขาคงอิจฉาความรักของพ่อแม่ต่อปอหนานเขาจึงคบคิดกับหมอเจียนเพื่อวางยาพิษปอหนาน ตอนนี้เจอยาพิษแล้วเขากลัวโดนเปิดเผยก็เลยฆ่าหมอเจียนปิดปาก ใช่แล้ว มันต้องเป็นปอฉีแน่
ท่านพ่อ
เออ
ข้ามีข่าวร้าย
เกิดอะไรขึ้น
คนจากศาลบอกว่าหมอเจียนตายแล้ว
อะไรนะ หมอฉีสั่งคนไปที่ศาล